มึงว่าบ่ เราถูกสอนซุมื้อว่าให้รักสิ่งแวดล้อม แต่เราเฮ็ดบ่ได้จักคน
ใช้ถุงพลาสติกให้น้อยลง ทิ้งขยะให้ถูกที่ ลงถัง นำขยะไปรีไซเคิล แต่กูก็ยังเฮ็ดบ่ได้
ใช้แก้วแทนพลาสติก พกขวดน้ำมาจากบ้าน โอ้ สู แต่ปากกากูยังลืมเลย ช่วยพกแนวอื่นมา บ่อยากกินเลย
บทเรียนเราก็มีเดะ กูว่า เอาลองบ่ มื้ออื่นเราพกแก้วน้ำมาแทนใช้ขวดพลาสติก
เออ ลองเฮ็ดจักมื้อบ่ เฮ็ดน้อยน้อยก็ดีกว่าบ่เฮ็ดเลย
พูดมากซุว่ะปะเฮ็ดเวร นักเรียนทำเวรหรือยังทำความสะอาดเรียบร้อยไหมติดหน้าต่างยัง
คือคือสิมาคือแท้ กูบอกกูไปบอกเขาแท้มึง
เราสิแข่งรถกันอีหลีติ มื้อคืนบ่ได้ยินติผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าห้ามวัยรุ่นแข่งรถ
บ่เป็นหยังบ่ต้องย้าน เราขี่กำหนดความเร็วไงเพื่อน
แบบใดประเทศใดขี่รถกำหนดความเร็ว
ประเทศโนนพะยอมนี่ล่ะ เราห้ามคัก ห้ามแข่งรถ เราบ่ได้แข่งผิดกฎหมู่บ้านเดะล่ะ กำหนดความเร็วไงเพื่อน
สรุปแข่งแต่ขับรถกันแม่นบ่ มา เออ เอาก็เอา
เอาบ่เกินสี่สิบเด้อ
จัดมากูพร้อมละ
มา
อีเหี้ย พวกมึงเลือดออก
โอ้ย เจ็บ แม่กูด่าแน่ๆเลย
เลือดไหลหลายปานนี้กูว่าโดนหนักแน่แน่
พังคัก ถูกแม่ด่าแท้ๆเลย
เอาจั่งใดดี เอาจั่งซี้ เราขายรถถิ้มแล้วบอกแม่ว่ารถหาย
พากูไปโรงบาล
โอ๊ย
เป็นไงล่ะ เด็กสะพาน มีมใหม่ได้เกิดขึ้นกับวิวแล้ว
หยุดพูดดิ พูดตั้งแต่เช้าแล้ว จ่มเก่งคัก จ่มคือจั่งครูเนี่ย
ชวนไปทำงานที่บ้านแล้วแต่ดันไปแข่งรถกันเอง
พูดมากว่ะ เดี๋ยวพวกกูออกจากกลุ่มให้มากอดอยู่ด้วย แล้วจะร้องไห้เสียใจ
เชิญเลยจ้า ขี้เกียจแบ่งงานให้ทำแล้วเหมือนกัน ทำเองยังดีซะกว่า
ใครจะเลี้ยงขนมสู ทำงานก็ต้องหิวเหมือนกันนะ ปากท้องต้องอิ่ม
ไม่สำนึกเลย
เออ วันนี้จะไปช่วย
สภาพอะเนาะ
แม่ ขยะมันล้นถังอ่ะ ทิ้งตรงไหนดีอ่ะ
วางไว้รอบๆนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็มาเก็บเอง
ไม่ เดี๋ยวหมามันจะมาคุ้ยอีกนะ แล้วขยะมันจะปลิว
อุ๊ยพูดอะไรเยอะแยะวะมึงก็ทำให้เขาสิวิวเก็บให้เรียบร้อย
ทำยังไงอ่ะ
อุ๊ยไปถามพ่อมึงนู่น
อืมนั่นเนี่ย ขยะเต็ม พ้อ เฮ็ดจั่งใดดี ขยะคือหลายแท้ คนทิ้งก็ทิ้งบ่คิดหยัง วิวรถล้มญ้อนขยะปลิวใส่หน้าจั่งซี้ล่ะ เจ็บอยู่เดะ ดีแต่บ่ตาย
เอ้า เป็นบ้าบ่บักอันนี้ ระวังพ่อมึงตอบมาเด้อ ไปหาซักผ้าล้างจาน ไป
เราต่างถูกสอนให้รักโลก รักสิ่งแวดล้อม เราทุกคนล้วนรู้ดีว่าจะต้องช่วยกันอย่างไร แต่จะมีสักกี่คนที่เห็นถึงความสำคัญ ถ้าไม่เจออุบัติเหตุแบบผมกับเพื่อน บทเรียนครั้งนี้ทำให้ผมรู้ซึ้งเลยว่า ต่อให้เราใช้พลาสติกน้อยลง ทิ้งขยะให้น้อยลง แต่มันก็ปลิวมาจากที่อื่นอยู่ดี สิ่งที่ผมทำได้คือ ขยะในมือของผมต้องไม่ไปทำร้ายคนอื่น และจะไม่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอีก